ไอ้โจโจโรคจิตฉันหนีแกมาจากข้างบนได้แล้ว คราวนี้แหละจะต้องช่วยเพื่อนหนีออกไปให้ได้รอก่อนนะเพื่อน เฮ้ยเอา ออกไม่ได้ เพื่อนเรานั่งร้องไห้อยู่ดูสิ่งที่มันทำกับเพื่อนเราสิ มันได้อยู่ในห้องแคบๆเฮ้ย ไอ้โจโจโรคจิตแก เฮ้ย
Shh, don't worry.
เอา มาได้ ยัก
I'm here to help you.
ปะโถเฮ้ย
Where is he now?
ไม่สามารถขึ้นไปได้แล้ว
Upstairs.
Right.
เราก็ เพิ่งหนีมันมาจากข้างบนนั่นแหละเพื่อนรู้แล้วว่ามันไปข้างบน
I'm trying to get you out.
ตอนนี้ เราต้องรีบหา สิ่งของที่จะทำให้พวกเราออกไปได้ ประตูล็อก อันนี้ไม่ล็อกแต่ไม่มีของ เฮ้ย ในนี้มีแต่น้ำมีทำไม
Damn it.
เฮ้ย
What's that noise?
มันได้ยินเสียงแล้วเพื่อน
You need to hide somewhere quickly.
จะหาที่ซ่อนที่ไหนล่ะ
Behind this door, now.
หลังประตูหลังประตูเพื่อนบอกหลังประตูเชื่อเพื่อนก่อน
What was that noise?
Sorry, I accidentally leaned on a hot pipe and got burned.
ไกลมาก ไกลมาก แล้วเราต้องไปไหนเพื่อนไม่บอกล่ะ
Huh? Well, wait a second.
เฮ้ยเราต้องหนีไปซ่อนไหน นี่เหรอเฮ้ยเอ้ยตรงนี้เข้าได้
Something's wrong here.
มันหันมาไม่เห็นเลยเนี่ย
Goddamn imagination.
มันไม่เห็นเว้ย ไปแล้ว เฮ้ยตรงนั้นมีกุญแจอยู่ เฮ้ย มีกุญแจอะไรอะ ห้องนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ยได้กุญแจห้องนี้ปะ เรียบร้อยเราเปิดห้องได้แล้ว เดี๋ยวเดินดีๆนะระวังกับดักด้วย เฮ้ยโอ้โหไอ้เจ้าโจรโรคจิตนี่แกกินซีเรียลตาไม้ยูนิคอร์นหรือวะเนี่ยโอ้โห โคตรหวานแหววเลย โอ้ไม่เข้ากับหน้ามันเลยเดี๋ยว เฮ้ย ตรงนี้มีตู้เทป มันบอกให้กด เฮ้ยอย่ากดอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าถ้ายังไม่รู้รหัส เฮ้ยแต่มันก็น่าลองนะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนรหัสมอสเลยอะตืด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  อันนี้แผงโซล่า มีอะไรอยู่ข้างบนไหมเนี่ย ต้องหาดีๆ ตู้เปิดได้แต่ไม่มีของมีไว้ทำไม อันนี้ต้องใช้กุญแจ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนรหัสลับ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ก็มีตรงประตู เอาแล้วมันดูยังไงอะ โอ้เนี่ยโอ้ยต้องถอย เฮ้ยถ้าดูดีๆนี่มันเลข9นี่หว่า มันต้องไปใช้กันตรงไหนแน่นอนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจเลข9แต่ตอนนี้นะ ตอนนี้ตรงนี้ต้องใช้วาล์วหายไป อันนี้ โอ้โหไอตัวสลักดึงหัก โอ้ยแล้วตอนนี้เราต้องทำไงวะเนี่ย ตู้ไฟอีก ตัวนี้เหมือนจะยังไม่มีอะไรนะ โคตรงงเลยว่ะ <laughs> โคตรงงเลยว่ะ เดี๋ยวแต่เราเข้าฝั่งนี้ได้เราต้องดูฝั่งนี้ก่อน ไม่มีของ จะมีเข้ามาทำเพื่ออะไร เฮ้ยเพื่อน รอก่อนนะเดี๋ยวเราจะรีบช่วยเฮ้ยตรงนี้ก็มีรหัสเห็นไหม อันนี้เลข2เว้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย2เฮ้ยแต่ใช่ป่าวะ ระวังระวังระวังกับดักนิดนึงเวลาถอยหลัง ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยมันเลข4นี่ว่ะดูดิ เออเนี่ยอันนี้มันเป็นขีดใช่ไหมมันจะเป็นเลข2ได้ไงวะเลข4 4 8แล้วทำไมมันต้องไอ้9แล้วทำไมมันต้องแยกสีด้วย
Do you know the terminal password?
No.
อะไร
I believe the only person who knows it
ไม่มีใคร รู้รหัสนอกจากไอ้เจ้าโรคจิตนั่นนะฮะ
is that psycho.
โอ้โห งั้นเราก็ไม่สามารถเล่นได้ดิหรือว่ารหัสตรงนี้เราต้องเอามาใช้แต่เดี๋ยวก่อนมันมี4รหัส หาของให้ทั่ว อันนี้ไม่สามารถเข้าได้ ไม่มีของเลย อันนี้ซิงค์ ไม่มีน้ำอีกไอ้บ้าเอ้ยแล้วกระจกมันดูกระจกดูฟ้าๆด้วยเอ้ยเอ้า เฮ้ย ได้เศษกระจก เอาล่ะได้เศษกระจกแล้วกระจกดูฟ้าๆแปลกๆเราต้องสงสัยทุกอย่างฮะที่อยู่ในนี้พอเจ้าโรคจิต ไม่มีของเลย ตอนนี้ส้วมตันไม่เหมือนมีของอยู่ข้างในส้วมอะแล้วเอายังไงอะทำไงวะเนี่ย
Seems like I've got a plan.
เพื่อนเอ้ย
What plan?
นี่ไงที่ปั๊มอยู่กับเพื่อนเพื่อนทำไมไม่บอก
Later, first thing I have to find the respirator.
Okay, fine.
ปะโธ่มีที่ปั๊มก็ไม่ยอมบอก มาโงกกันอีก <laughs> กลัวเข้าแล้วร่วมตันใช่ไหมเพื่อนเข้าใจแหละแต่แหมมีก็ไม่บอก โอเค ได้แล้วได้วาล์วแล้วต้องทำอะไรกับวาล์วเฮ้ย อันนี้มันเปิดหรือมันปิดวะ เออช่างมาเถอะ มันคงไม่สังเกตขนาดนั้นมั้ง เดี๋ยวมานะเพื่อนเราวาล์วให้หมุนก่อน ทำทุกอย่างให้เหมือนเดิม อันนี้เปิดไม่ได้อีกล็อกอีกโอ้โห ขันแล้วจะได้อะไรอ่ะ
What's going on down there?
เฮ้ย ปะโถ เอ้ย เวลาโคตรน้อยเลย เวลาโคตรน้อยเลย6 5โอ้โห ทำไง เฮ้ยแต่ตอนนี้เราหาของหมดแล้วนะ
The pipe burst.
มันมาแล้ว เฮ้ยมันเปิดกล่องนั้น มันเปิดกล่องนั้นไว้ เราไปเอาได้ไหมอะเฮ้ยมันมีของข้างในปะ แต่ตอนนี้เราดูทั่วแล้วนะมันไม่มีของอะไรเลยนะไม่มีของเหลือแล้วอะ เราลุกไปเอาอุ้ย มันออกมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวให้มันไปก่อนเราจะรีบไปเอาเลย ไปแล้ว มันเปิดไว้แล้ว เอ้า มันไม่เปิดมันล็อกเอาแล้วล็อกทำไมวะ <laughs> เดี๋ยว หรือว่าจังหวะ โอ้ยจังหวะที่มันมาเราต้องรีบลุกขึ้นมาเอา ใช่ไหม ขออีกทีเถอะวะ มาบ่อยๆเลยเพื่อน เราต้องรีบมาเอาฟึบมีอะไรในนี้ ตอนนี้เราหาของทั่วแล้วมันไม่มีไง ต้องมีอะไรแน่
What a mess. The pipe burst.
เดี๋ยวมันเปิดแล้วเรารีบไปเอาเลย อะไรอะเฮ้ยกุญแจกุญแจได้กุญแจ ใจเย็นใจเย็นป้ามี ใจเย็นๆอารมณ์อย่าพาไป เฮ้ยมันไม่สังเกต มันไม่สังเกตในกล่องว่ากุญแจหายไป กุญแจเอาไปใช้ไหนอะ เฮ้ยกุญแจใช้ข้างนอกมีที่ล็อกอยู่ เอาล็อกว่ะ ล็อกว่ะ เฮ้ยในน้ำแข็งมีของ อะไรอะเหมือนเทียนเลย หุยนม อย่าไปหยิบอะไรทั่วอย่างที่บอกอย่าไปหยิบอะไรทั่ว เดี๋ยวมันจำได้ว่าเราไป เจกันต้องเอามากระทุ้งแน่นอน เดี๋ยวนะ ห้องนี้ป่ะ เรียบร้อย เฮ้ยนี่ห้องของไอ้เจ้าโรคจิตนี่หว่าใช่ไหม มีเศษผ้าด้วยปิดถังน้ำมันไว้แล้วเราเอาออกไปแล้วมัน เอาใส่คืนไม่ได้ด้วยแสดงว่ามันให้เอาไป อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยต้องใช้กระจกกรีด เรียบร้อย ได้กุญแจแล้ว หุยลึกลับซับซ้อนนะ เฮ้ยนี่ไงตู้ อ๋อนี่ไงตู้รหัส มันจะบอกสีให้ด้วยว่าแดงเห็นไหมฟ้าแล้วก็ดำซึ่งแดงเนี่ยมันจะเป็นเลข4ที่เราดูมาดำจะเป็นเลข9ใช่ป่าวะใช่ดิ แล้วสีฟ้าอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ย สีฟ้า เดี๋ยว เลข5ป่ะเลข5เว้ย4 5เลขสีดำ9 4 5 9เรียบร้อย เอ้ยมันมือหมุนลิฟต์เหมือนที่เราหนีลงมาเลยนี่หว่า มันต้องมีอะไรในลิฟต์แน่ แล้วตอนนี้เอ้าได้กาด้วย <laughs> ว่าจะกดสำรวจกดโดนกาเฉยเลยก็ดีได้มาแล้วแล้วไงต่อ อันนี้มีน้ำร้อนเหมือนหม้อร้อนๆ มันกำลังเดือดอะแล้วตั้งได้ไม่ได้ ทำไมไม่ได้อะทำไมตั้งไม่ได้ หรือว่าไม่มีน้ำอ๋อ เฮ้ยตกใจเพื่อน <laughs> เพื่อนมายืนตกใจอะ เดี๋ยวนะ แล้วตูต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย เราได้กุญแจแล้วกุญแจเอาไปขันอะไรกุญแจขันห้องนี้กุญแจ เอ้ยกุญแจขันจริงๆด้วย ออกไปได้เลยเว้ย รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ไม่รอนานหรอก นี่ไงเราเจอน้ำนี่ไง กาใส่น้ำแล้ว รีบเลย รีบเลย ปิดไว้เหมือนเดิม โอ้ เสียวเว้ย เสียวเดินเหยียบกับดักอะ เนี่ยเหรอ ต้มไหมโอ้โหกับดัก เฮ้ยต้มได้แล้วพอใส่น้ำแล้วต้มได้ เอามันกดไม่ได้เอาคืนมา เฮ้ยมันดังแล้วเอามาเอามาดิ เอามาดิ ตัวว่าแล้วมันต้องได้ยิน โอ้โหแล้วเวลาโคตรเร็วเลยเว้ย โอ้โห โอ้โหเวลาโคตรเร็วเลยเว้ย เราได้การน้ำร้อนแล้วไปใช้ไหนแล้ววะ
Huh?
เฮ้ยเราเปิด ไฟไว้เหรอ
Well, wait a second.
เราเปิดไฟไว้เหรอ
Something's wrong here.
ตูไม่ได้ เปิดมันเปิดดีหว่าหลอนได้เลยวะ
My mind's playing tricks on me.
ตูหรือมันหลอนกันแน่วะตอนเนี้ย เฮ้ยกาน้ำร้อน เอามาละลายน้ำแข็ง เรียบร้อย เฮ้ยกาน้ำร้อนนี่ใช้ได้อยู่เลยอะ แล้วเทียนเอามาทำอะไรอะ เทียนอ๋อเทียนเอาไปจุดไฟห้องมัน อ๋อแล้วกาน้ำร้อนใช้เลยวะเศษผ้าใช้เลยวะ เดี๋ยวนะ เศษผ้า เอ้ยเศษผ้าใช้ยัดไอ้นี่แล้วไงต่อ อ้าว กระจกทำไมไม่มีเงาอ่ะ <laughs> นี่ตูไปแล้วเหรอ หรือเอากาน้ำร้อนเอ้ยมันไม่มีน้ำใช่ไหม นี่ไงพอใส่น้ำแล้ว เฮ้ยจริงด้วยมีรหัสมอส เฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วตูจะไปจำได้ยังไงอะ ชิปแล้ว ตูจะไปจำได้ยังไงวะเดี๋ยว รหัสมอสนะเนี่ยอันเนี้ยที่เราไปกดไงโอ้โหตัวว่าแล้วอย่าไปกดอะไรเล่นตอนที่ไม่รู้ตีดเดี๋ยวจำก่อนนะ อะไรอ่ะดิ เราผ้าออกมาแล้วผ้ามันหายไปเลยอะแล้วก็ผ้าหายแล้วก็การน้ำร้อนหายไปด้วยนี่หว่าแสดงว่าเราใช้จบแล้วฮะ เอ้ยถ้าเราจำไม่ได้เราก็มาดูได้ดิเนี่ยเห็นไหมมันก็มีบอกอยู่นะฮะ มันก็ไม่ได้หายไปโอ้มันไม่ได้หายไปว่ะจำไว้ในใจดีว่ะจำแบบนี้แล้วจำไม่ค่อยได้ต้องจำไว้ในใจ พูดออกมาแล้วจำไม่ได้ รอก่อนนะเพื่อน รอก่อนนะเพื่อนในห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ตูต้องจุดเทียนไปเลยไหมอะ จุดเทียนไปเลยก็ได้มั้ง นี่ไงได้เทียนแล้ว เอามาก่อน เดี๋ยวลืมไม่ใช่อะไรหรอกเอาเฮ้ยตูจะไปเปิดไฟทำไมวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวนะเรียบเรียงสมองก่อน ว่ามันมีอะไรบ้างปิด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 ประตูเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเทียนไปใช้กับไอ้ใยแมงมุมในห้องนั้นนี่หว่าใช่ไหมแต่เดี๋ยวตัวเอานี้ก่อน ตืด ตืด ตืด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  ตัวว่าแล้วไง yes ความจำอย่างแม่น อะไรอ่ะ เอา นี่มันโกง ไอ้โกงนี่หว่าไอ้โกงที่มันเอาไว้ อะไรอ่ะหน้ากากกันพิษอ่ะ แต่มันกดเอาออกมาไม่ได้อ่ะ ทำไมวะแล้วให้ตัวมาเอาทำไม เฮ้ยหรือว่ามันต้องมีหน้ากากก่อนเออนี่มันมีแค่กอง อ๋อมันต้องหาหน้ากากแล้วตอนนี้ หน้ากากอยู่ในเจกันปะวะ วู้ ใช่ไหมใช่สิ เรียบร้อย ว่าแล้วเยแมงมุมอันนี้เอาไปกระทุ้งใจกันแน่นอนแต่ มันเก็บได้ไหมเดี๋ยว กระทุ้งเสร็จเราต้องมาเก็บกระทุ้งเสร็จเราต้องเก็บแน่นอนนะแบบนี้ โอ้ย เอ้ยปิดไม่ได้ด้วย
World that noise!
ปิดไม่ได้ด้วยโอ้โถเอ้ยอะไรวะ ปิดไม่ได้ด้วย ปิดไม่ได้เอ้าแล้วเจกันนั่นน่ะมันก็รู้สิวะว่าเรา มันก็รู้ดิว่าเรากระทุ้งอ่ะ
Huh? Well, wait a second.
ชิบแล้ว
Someone was here.
เราได้อะไรมาวะ lockpick เราได้ lockpick
I thought I wouldn't notice the pieces of face!
นั่นไงมันรู้ ตู้โดนแล้วเหรอ ตู้โดนแล้วเหรอ เฮ้ยมันคิดว่าเพื่อนเราทำ เฮ้ยอย่านะ
Do you really think I'm blind?
มันคิดว่าเพื่อนเราเป็นคนทำ โธ่ อีเลวเว้ย ไอ้โจรโรคจิตแกทำกับเพื่อนฉันอย่างนี้ได้ยังไงวะ เพื่อนเป็นยังไงบ้าง รอก่อนนะเพื่อนตอนนี้เราได้ชิ้นส่วนหน้ากากกันแก๊สพิษมาแล้ว ไอ้วาวนี่ใช่ไหมที่มันเอาพิษไปใส่เธอ รอก่อนนะเดี๋ยวเราหาหน้ากากก่อน มันมีตู้หนึ่งที่ล็อกอยู่ นี่ไง ได้ท่อโอเคได้ท่อได้ท่อได้ท่อเดี๋ยว อันนี้เปิดไม่ได้ต้องใช้คีย์การ์ดคีย์การ์ดน่าจะอยู่กับไอ้เจ้าโรคจิต โอ้ย ตอนนี้เราต้องวัดแล้วว่าข้างใต้ลิฟต์จะเป็นอะไร เพราะว่าตอนนี้เรามีไอ้นี่แล้วว่าท่อเนี่ยท่อมาใส่อันนี้ได้แน่เรียบร้อยเห็นไหม ต้อง turn on 24 โวลต์แล้วก็พอมันขึ้นมาเราทำเหมือนที่ตอนเราหนีมาไงตอนเราหนีมาเราก็ต้องขันในนี้มันต้องมีไอ้เจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในนี้แน่นอน ใช่ปะวะลืมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ะ เอาใช่ว่ะโอ้โหใช่ <laughs> ใช่เฉยโถ่แล้วเมื่อกี้ทำไมกดไม่โดน เร็ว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 เฮ้ยนี่ไงหน้ากาก หน้ากากจริงๆด้วย มันได้ยินแล้วมันได้ยินแล้วไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะเดี๋ยวตัวเอ้ยตัวอะไรวะก่อนหน้านี้ ตูจำไม่ได้ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถอะผิดก็ช่างมันเถอะ
Huh? Well, wait a second. Someone was here.
เราลืมปิดตู้ปะวะ
My mind's playing tricks on me.
มันไปยังอ่ะ มันไปแล้ววะ มันไปแล้ว เอาอ๋อ เรียบร้อยเราได้หน้ากากกันแก๊สพิษแล้ว เอาไปให้เพื่อนเราดีกว่า เฮ้ยทำไม เหมือนตอนเข้ามาเวลามันเปลี่ยนไหม หรือเปล่าหรือไม่ใช่คิดไปเอง มันมีเวลาด้วยอ่ะอันนี้มันมีนาฬิกาด้วยอ่ะ เพื่อนเราได้หน้ากากแล้ว
Here's a respirator.
เอาให้เธอ นะ
Keep it ready. Put it on when I lock the cipher in your room.
ถ้ามันมา เดี๋ยว เราจะล็อกห้องนี้ไว้
Nice plan, though.
แล้วเธอก็ใส่ ใช่มันเป็นแผนละ ถ้าเกิดว่ามันเข้าไปในห้องเพื่อที่จะจัดการเธอ เดี๋ยวเราจะล็อกมันไว้ มีแค่มันเท่านั้นใช่ไหมที่รู้รหัส นั้นถ้ามันเปิดอันนี้ปุ๊บเราก็จะต้องรีบปิดมัน รอก่อนนะเพื่อน รอก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากล่ะ ทำไงให้มันมา ทำให้มันดัง
What's that noise?
เหลือแค่อย่างเดียวแล้ว ถ้ามันมา มันจะต้องไปจัดการผู้หญิงแน่
What a mess.
หรือมันจะไปซ่อมท่อวะ
Pipe burst.
มันไปซ่อมท่ออีกแล้ว ทำไงอะ อะไรวะ มันไม่ทำอะไรเลยอะ เฮ้ย มันไปมันมาเฉยๆเลยอะ ต้องทำไงวะ มันไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากวาว เดี๋ยวเราต้องขโมยนมมัน เหยียบอันนี้ไหม
World that noise!
ทำยังไงวะ ตอนนี้เราเอาหน้ากากให้เพื่อนแล้วแล้วเราจะต้องทำยังไงให้มันก็ไปหาเพื่อนเราล่ะ
Huh? Well, wait a second. Someone was here. My mind's playing tricks on me.
อะไร วะ ทำไมมันไม่เข้ามาหาเพื่อนเราวะ ซีเรียล เอ้าตูไปกินของมันอีก ตูไปกินซีเรียลของมัน เฮ้ย เอ้านาฬิกามันกำลังเดินจะถึง อะไร
What's going on down there?
อะไร เดี๋ยว แล้วซีเรียลมาล่ะต้องเติมไหม นี่มันบ้าไปใหญ่แล้ว
So it's time to end this.
เฮ้ย หรือว่ามันจะไปห้องเพื่อนเรา
Don't do that, please!
Did you really think I wanted this?
I've done nothing!
Are you bastard?
เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเราเห็นภาพว่ามันจับเราได้ เราคงต้องค่อยๆไปสินะ เราต้องอย่าส่งเสียงดังไม่งั้นมันจะจับเราได้
Did you really think I wanted this?
รีบเลยตอนนี้แหละ
I've done nothing!
ใจเย็นใจเย็นรอก่อนเพื่อน
I know.
ปิดแล้ว โอ เค
Are you bastard?
แกไอ้โจรโรคจิตเพื่อนเตรียมใส่หน้ากาก เอาละ โดนแกสลบไปซะมาเร็วเพื่อนรีบออกมาเดี๋ยวเราเอาคีย์การ์ดก่อนอยู่ไหน โอเคได้คีย์การ์ดมาแล้ว ล็อกมันไปเลยแป๊บนึงนะเพื่อน รีบเปิดให้ตามมาตามมาเร็ว มันกำลังจะออกมาได้แล้วรีบเลย ปึ๊บไปเพื่อนรีบไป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 เลยไปเลย